วันนี้เรามีซี่โครงซี่โครงหมูค่ะ เราจะมาทำ ตุ๋นไว้เพื่อที่จะ เก็บไปทำสามเมนูในการตุ๋นซี่โครงหมูครั้งหนึ่งค่ะ แรกเราก็จะเตรียมสามสหายก่อนก็จะมี กระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะโขลกเขาให้พอบุบๆแล้วเราก็จะไปตั้งน้ำรอไว้เลย ซี่โครงหมูของเราใช้ครึ่งกิโลค่ะ เราใช้ซี่โครงหมูครึ่งกิโลหลังจากทำบุบๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาปอกหัวหอมค่ะ รอบนี้เราจะไม่ใส่หัวไชเท้านะคะแต่จะเป็นหัวหอม เพราะว่า ในเมนูที่สองของเราจะเป็น ซุป ซุปฟักทอง แต่เมนูแรกของเราจะเป็นต้มยำปลาค่ะต้มยำซี่โครงหมู เราก็จะนำเครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้กับหัวหอมลงไปในน้ำน้ำซุปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซี่โครงหมู ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วเราก็จะมาปรุงค่ะ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว และตอนนี้ก็จะมีเกลือค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลกรวด แล้วพอหม้อเดือดอีกรอบนึงเนี่ยเราจะช้อนฟองเขาออกและเราจนจะตุ๋นซี่โครงหมูให้เขาเปื่อยไปเลยค่ะ ให้เขาแบบเปื่อยจนใช้ได้เลยอฟองที่เหลือก็ตักออกนะคะ เนี่ยค่ะพอเขาเปื่อยเนี่ย เราก็จะตัก เช็คดูว่าซี่โครงหมูเปื่อยหรือยัง ถ้าเขาเปื่อยแล้วก็จัดการชิมได้เลยค่ะ เอ่อ พอถ้าถ้าเขาแบบว่ายังยังไม่ได้ที่ที่เราต้องการเราก็ปรุงเพิ่มได้อย่างอันนี้เราก็เติมซีอิ๊วขาวอีกค่ะเพื่อที่จะให้เขาแบบ รสรสชาติแบบกลางๆค่ะ อ่าตอนนี้ก็จะ ตักเอาแต่ ซี่โครงหมูค่ะเพราะว่าเราจะเอาไปทำต้มยำซี่โครงหมู พอตักซี่โครงหมูเราไม่ตักเอาหอมหัวใหญ่นะคะเราจะเอาหอมหัวใหญ่ไว้แล้วเราก็จะตักน้ำซุปใส่เข้าไปเท่าที่ว่าเราจะใช้เท่าไหร่เราก็ตักเท่านั้น อันนี้จะเป็น ต้มยำซี่โครงหมูที่เราจะทำแค่ชามเดียวแล้วเราก็จะมาเตรียม เครื่องสำหรับต้มยำเลยค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้แล้วก็จะมีเห็ดออรินจิแล้วก็มีหอมแดง เนี่ยค่ะพอเขาเดือดเนี่ยแล้วก็เอาเครื่องลงไปเลย มีใบมะกรูดด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาเติม พริกเผาค่ะ เพราะเป็นต้มยำเราต้องใส่พริกเผา แล้วก็น้ำปลาค่ะเติมน้ำปลาไป เราจะรอให้ เห็ดสุกค่ะ เพราะว่าหมูเปื่อยอยู่แล้ว เราจะรอให้เห็ดสุก เนี่ยค่ะ เห็ดสุกแล้ว เราก็จะ โรยเข้าด้วยผักชีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นต้มยำนะคะ พอแต่งจัดลงชามเนี่ยเราจะบีบมะนาวอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นเมนูแรกนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำเป็นเมนูที่สองให้ดู คือตุ๋นกระดูกหมูครั้งเดียว ได้สามเมนูเลยค่ะ เป็นการประหยัดเวลาค่ะ นี่ บีบมะนาวเลยค่ะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ หน้าตาน่าทานไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ